เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด ติดตามสาระด้านไอทีในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ห้า เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันค่ะ กฎหมาย PDPA เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่กำลังถูกพูดถึงในแวดวงการตลาดออนไลน์ และการทำธุรกิจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบในการเข้าถึงข้อมูล เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ รวมถึงวัตถุประสงค์ด้านอื่น ๆ เพื่อธุรกิจจากรูปแบบเดิมให้กลายเป็นไปอย่างถูกต้อง และอยู่ในขอบเขต เพื่อคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆ เพราะในปัจจุบันนี้โลกดิจิทัลได้กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของมนุษย์ สามารถสัมผัสได้ทุกที่ และทุกช่วงเวลาในการดำเนินชีวิตเลยค่ะ โดยช่องทางในการท่องโลกออนไลน์ สามารถมีทั้งเว็บไซต์ และแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนมีการใช้เก็บข้อมูลส่วนตัว เพื่อนำมาใช้ประเมินผล วิเคราะห์ และใช้งานข้อมูลของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วองค์กรที่ต้องใช้ข้อมูลสำหรับการเป็นฐาน เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายจะทำอย่างไร รวมถึงเจ้าของข้อมูลเองจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้นะคะ จะพาคุณไปตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับ ห้า เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่กำลังจะถูกบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการดิจิทัลของไทยเลยทีเดียวค่ะ ทำความรู้จักกับ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันก่อนเลยค่ะ เมื่อข้อมูลส่วนบุคคลกลายเป็นฐานสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนธุรกิจและองค์กร จึงต้องมีมาตรการออกมาควบคุม เพื่อไม่ให้ใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เกินขอบเขต เพื่อรักษาสิทธิ์ของเจ้าของของข้อมูลส่วนตัวเอาไว้นะคะ จึงนำมาซึ่งกฎหมาย PDPA ที่ย่อมาจาก Personal Data Protection Act กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคล พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ ที่จะมีการถูกใช้อย่างเป็นทางการ และเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กฎหมาย PDPA คือกฎหมายสำหรับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของเจ้าของข้อมูลส่วนตัว เพื่อที่จะสามารถสร้างมาตรฐานสำหรับการจัดเก็บและรักษาข้อมูลส่วนบุคคล ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ไม่นำไปใช้นอกเหนือความต้องการของเจ้าของ และถูกนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ตามที่เจ้าของข้อมูลได้ยินยอมอย่างเป็นทางการ กฎหมาย PDPA จะมีหน้าที่ในการควบคุมไม่ให้องค์กรต่างๆ นำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั่วไป ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง ข้อมูลด้านการเงิน ข้อมูลด้านสุขภาพ และข้อมูลอื่นๆ เป็นต้นนะคะ มาเข้าเรื่องว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA มียังไงบ้างเนาะ แน่นอนว่าถึงแม้ PDPA จะถูกประกาศตามพระราชบัญญัติควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และจะถูกบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปีนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะในการเตรียมความพร้อมนะคะ และยังมีอีกหลายๆ องค์กรที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลอยู่หลายข้อเลยทีเดียว เพราะการที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงของกฎหมาย PDPA นั้น จะต้องผ่านการเตรียมความพร้อมอย่างเคร่งครัด และถูกต้องเพื่อให้ตรงตามมาตรฐาน และเงื่อนไขที่ได้ระบุเอาไว้ค่ะ ดังนั้นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของกฎหมายนี้ และสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ในคลิปนี้จะมาอธิบาย ห้า เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA กันค่ะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่ หนึ่ง ไม่มีโทษร้ายแรง PDPA จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า อย่างเต็มรูปแบบ ถ้าไม่มีการเลื่อนนะคะ และเป็นกฎหมายสำคัญในโลกธุรกิจที่จะต้องเตรียมความพร้อม ตระหนักรู้และทำความเข้าใจ ถึงสิทธิในการยินยอม และการเข้าถึง Personal Data นอกจากเจ้าของข้อมูลจะต้องทำความเข้าใจแล้ว ยังรวมไปถึงแพลตฟอร์มและองค์กรต่างๆ ที่จำเป็นต้องเรียนรู้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA คือการไม่ได้รับโทษร้ายแรง แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าการปรับสูงสุดของกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลนั้น สูงถึง ห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และสามารถถูกฟ้องได้ถึง สาม ศาลเลยทีเดียวค่ะ มาดูบทลงโทษสำหรับกฎหมาย PDPA กันนะคะ
บทลงโทษทางแพ่งของกฎหมาย PDPA ในกรณีที่ผู้ควบคุมและผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนตัวนะคะ สร้างความเสียหายให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งการประมาทและฝ่าฝืนโดยจงใจ จะต้องชดเชยค่าสินไหมตามความเสียหายจริง โดยค่าสินไหมจะเพิ่มสูงสุดไม่เกิน สอง เท่า อันที่สองนะคะ บทลงโทษทางปกครอง ในกรณีที่ไม่มีเจ้าหน้าที่จัดทำข้อมูลอย่างถูกต้อง ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอย่างถูกต้อง ให้เจ้าของข้อมูลรู้ และไม่ขอความยินยอม ได้รับโทษปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ในส่วนการรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยปราศจากฐานทางกฎหมาย เก็บข้อมูลเกินความจำเป็น ไม่ได้แจ้งการเข้าถึงข้อมูลใหม่ ได้รับโทษปรับไม่เกิน สาม ล้านบาทค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้ตัวอย่างสุดท้าย จัดเก็บและเปิดเผยข้อมูลที่มีความอ่อนไหว ได้รับโทษปรับไม่เกิน ห้า ล้านบาทค่ะ อันต่อมาเป็นบทลงโทษทางอาญานะคะ ถ้าหากผู้ควบคุมหรือผู้ประเมินผล มีการเปิดช่องข้อมูลที่อ่อนไหว ที่สร้างความเสียหายให้แก่เจ้าของข้อมูลนะคะ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูล มีโทษจำคุก หก เดือน และปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ ในกรณีที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ได้รับการดูหมิ่น เสียชื่อเสียง และในกรณีที่แสวงหาประโยชน์ให้แก่ตนเองนะคะ มีโทษเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือมีโทษจำคุก หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ ต่อมามาฟังความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่สองกันค่ะ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องยินยอมทุกครั้ง หลายคนอาจจะเข้าใจว่าตามกฎหมาย PDPA เจ้าของข้อมูลจะต้องยินยอมทุกครั้งเมื่อเข้าถึงเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ในความจริงแล้วค่ะ เมื่อเข้าใช้งานครั้งแรกหลังจากได้รับการแจ้งเตือนจากผู้ควบคุมข้อมูล ทางเจ้าของข้อมูลเพียงแค่กดยินยอมครั้งแรกและครั้งเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันลงสมาร์ทโฟน หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว การเข้าสู่ระบบครั้งแรกจะต้องมีการขึ้นแสดงขอความยินยอม เมื่อคุณกดยินยอมหรือตกลงไปแล้ว ในครั้งต่อไปที่เข้าแอปพลิเคชันและใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องกดยินยอมอีกครั้งค่ะ จนกว่านะคะ จนกว่าจะหมดระยะเวลาของการให้ความยินยอมในครั้งนั้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงการขอข้อมูล ถึงจะมีการแสดงผลการขอความยินยอมอีกครั้งค่ะ ต่อมาความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่ สาม กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับลูกค้าหรือผู้ใช้งานทั่วไป อันนี้ก็เข้าใจผิดกันซะเยอะนะคะ เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเลยทีเดียว ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่ สาม กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับลูกค้าหรือผู้ใช้งานทั่วไป เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับความเข้าใจผิดข้อนี้นะคะ หลายคนอาจคิดว่ากฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลสำคัญเพียงแค่กับธุรกิจ องค์กร และผู้ประกอบการเท่านั้น ที่จะต้องทำความเข้าใจ แต่ทั้งนี้นะคะ ตามกฎหมายดังกล่าวจะครอบคลุมไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลทุกชนิดเลยค่ะ ในทุกภาคส่วนที่จะส่งผลต่อการเข้าถึงและการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไป อุตสาหกรรม ธุรกิจ โดยไม่แยกว่าเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ล้วนต้องทำความเข้าใจและรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ ซึ่งแต่ละหน่วยงานทาง PDPA บังคับใช้แตกต่างกัน โดย PDPA จะเป็นกฎหมายสำหรับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มีเข้าถึงอย่างไม่ถูกต้อง และปราศจากการยินยอมในการใช้ข้อมูลส่วนตัวที่จะแสดงถึงบุคคลนั้นๆ ทั้งในทางตรงและทางอ้อมค่ะ ต่อมาความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่ สี่ นะคะ จะต้องถูกจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ถึงแม้ว่า PDPA จะเป็นกฎหมายในการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล แต่ก็ทำให้หลายคนเข้าใจผิดค่ะว่า จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลโดยมิชอบ หรือละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน ซึ่งแท้จริงแล้วค่ะ PDPA เป็นกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลที่จะบังคับใช้เพื่อควบคุมการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อไม่ให้นำไปใช้โดยมีวัตถุประสงค์อื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานค่ะ การใช้เพื่อผลทางธุรกิจและอื่น ๆ โดยปราศจากการยินยอมของผู้ใช้งาน ถ้ามีการฝ่าฝืนนะคะ ก็จะมีโทษทั้งทางแพ่ง อาญา และปกครองเลยทีเดียว ทั้งนี้นะคะ การแสดงแจ้งเตือนเพื่อให้กดยินยอม เมื่อคุณเข้าเว็บไซต์และแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นเพียงการแจ้งเตือนเพื่อให้ทราบวัตถุประสงค์ และขออนุญาตเก็บข้อมูลเท่านั้น ซึ่งผู้ใช้งานค่ะ สามารถอนุญาตหรือปฏิเสธก็ได้ โดยที่ยังสามารถเข้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA ข้อที่ ห้า การสร้างแบบฟอร์มไม่ใช่เรื่องสำคัญ หลายธุรกิจมักจะเกิดความเข้าใจว่า PDPA ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อยไปตามปกติ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยค่ะ พอผู้ควบคุม ข้อมูลทุกภาคส่วนนะคะ ที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลของเจ้าของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐบาล จะต้องทำแบบฟอร์มสำหรับการขอใช้สิทธิ์ข้อมูลส่วนบุคคล มาแสดงไว้ที่หน้าแอปพลิเคชัน แพลตฟอร์ม หรือเว็บไซต์ เพื่อให้เจ้าของข้อมูลสามารถที่จะอ่านรายละเอียด และจัดการกับข้อมูลดังกล่าวได้ตามความต้องการของตนเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ต่อสังคมไทยในปัจจุบัน และอาจทำให้หลายๆคน หลายๆธุรกิจตกใจกันไม่น้อย เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในการใช้งานและการใช้บริการ รวมถึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร ที่จะทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด ทั้งในด้านการศึกษาข้อมูลและสร้างแพลตฟอร์มที่ถูกต้องสำหรับการให้การยินยอมต่อผู้ใช้งาน การศึกษาบทลงโทษ และมาตรฐานที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างถูกต้องจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นห้าเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่จะช่วยคลายข้อสงสัยและความกังวลเพื่อให้คุณได้มีความพร้อมที่สุดสำหรับการบังคับใช้กฎหมายควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะมาติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ